ตลาดฟาสต์ฟู้ดในไทยเพิ่มดีกรีความร้อนแรงยิ่งขึ้น จากการเร่งเครื่องทางธุรกิจทั้งจากเจ้าตลาดรายเดิม และการเข้ามาของรายใหม่ เพื่อหวังชิง Market Share และเม็ดเงินในตลาดนี้ ที่ปัจจุบันมีมูลค่าประมาณ 50,000 ล้านบาท แม้เศรษฐกิจจะชะลอตัว แต่ด้วยแรงหนุนจากการใช้ชีวิตที่เร่งรีบของคนในยุคปัจจุบัน การพัฒนาเมนูให้มีความหลากหลาย และสอดคล้องกับความต้องการกลุ่มผู้บริโภคไทย รวมถึงจำนวนสาขาที่เข้าถึงง่าย และการใช้กลยุทธ์ราคามาเป็นจุดขาย ส่งผลให้ธุรกิจฟาสต์ฟู้ดมีการเติบโตเฉลี่ยปีละ 4-5% เช่นเดียวกับปีนี้ที่คาดว่าจะมีมูลค่าราว 45,000 ล้านบาทถึง 50,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2558 ที่มีมูลค่า 35,000 ล้านบาทถึง 40,000 ล้านบาท ซึ่งการเติบโตดังกล่าวทำให้ตลาดนี้เป็นที่สนใจทั้งจากผู้เล่นรายเก่าและรายใหม่
ก็แข่งขัน competitive มากถ้าช่วงนี้ผมไปก็ แบรนด์ใหม่ก็มา มีหลายแบรนด์อยู่ใช่ไหมสมมติเบอร์เกอร์ไก่พิซซ่าหรือไอศครีมทุกแบรนด์ก็มีคู่แข่งอยู่ แต่ก็ดู long term เป็นแบรนด์ไหนก็แมคโดนัลด์ทั่วโลกก็เป็น 60 ปี แม็กอยู่นี้ก็ตอนนี้ปีนี้ก็ไป 30 ปี ผมก็ดูเป็นแบรนด์เป็นดูเป็นมองยาว เพราะอยู่แม็กไทยก็อยู่นี่ก็มองแบรนด์ยาวอยู่ไม่ใช่เป็น short term อย่างเดียว
สำหรับเกมรุกของแมคโดนัลด์ที่อยู่ในตลาดประเทศไทย 30 ปี จะเดินภายใต้ 4 กลยุทธ์ ประกอบด้วย Product กลยุทธ์ราคา การสร้างแบรนด์ สุดท้ายเป็นเรื่องบุคลากร อีกปัจจัยสำคัญในการสร้างความสำเร็จในธุรกิจอาหารและบริการ ส่วนการขยายสาขาทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแม็กไทยจำกัดย้ำว่าทำเลที่ไปต้องเป็น Prime Location โดยปีนี้วางแผนจะเปิด 20-21 สาขา จากปัจจุบันที่มีอยู่ 226 สาขา และสาขาที่เปิดใหม่ครึ่งหนึ่งจะเป็นสาขาแบบ Drive Thru เนื่องจากมีการเติบโตของยอดขายที่ดี ขณะที่ KFC ผู้เล่นรายใหญ่อีกหนึ่งราย ปีนี้เปิดแคมเปญ Always Original ตอกย้ำความเป็นตัวจริงเรื่องไก่ทอด หลังจากทางคู่แข่งทั้ง McDonald's Chester Grill และ Texas Chicken ที่อยู่ภายใต้การบริหารของ PPTM หรือบริษัทปตท.บริหารธุรกิจค้าปลีกจำกัด พยายามเข้ามาแย่ง Market Share ในตลาดนี้อย่างหนัก อีกทั้งยังเตรียมเปิด partner รายใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ จากเดิมมีหนึ่งราย ได้แก่บริษัท Central Restaurant Group เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ และช่วยให้ KFC เร่ง speed ในการขยายสาขาได้มากขึ้น ตามแผนที่วางเป้าหมายไว้ว่าจะมี 800 สาขาภายในปี 2563 จากขณะนี้มีอยู่ราว 560 สาขา ที่ขาดไม่ได้คือกลยุทธ์ราคา และการเปิดเมนูใหม่ที่จะทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง
So opening new stores is a key part of our strategy. And then making sure that our menu and products are relevant to the consumer and reflect modern lifestyles is also very important. And then thirdly, I think making sure that we offer good value, like I said before. And then finally, I think making the brand stand for more than fried chicken. Becoming a brand that inspires people and improves society is a big focus area for us. And we want to stand for being original and to help people be original and be their true self.
ส่วนความเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายอื่นก็มีให้เห็นกันอย่างคึกคัก เช่น A&W ที่กลับมารุกตลาดไทยอีกครั้ง หลังห่างหายไปนานกว่า 5 ปี ภายใต้ผู้บริหารสิทธิ์ใหม่ NPP Food Incorporation ซึ่งการกลับมาครั้งนี้จะชูไก่ทอดเป็น product ขายเสริมจากพระเอกหลักอย่างวาฟเฟิลและ root beer พร้อมเพิ่มความหลากหลายของเมนูอาหารตามช่วงเวลาต่างๆ เพื่อเพิ่มยอดใช้จ่ายต่อบิลรวมถึงทุ่มงบกว่า 100 ล้านบาทสำหรับทำการตลาดแบบ 360 องศา โดยตั้งเป้ามี Market Share 10% ในตลาดฟาสต์ฟู้ดกลุ่มไก่ทอดเบอร์เกอร์ ที่มีมูลค่า 12,000 ล้านบาทในอีก 3 ปีข้างหน้า นี่ยังไม่รวมถึงความเคลื่อนไหวของแบรนด์ใหม่ๆ ที่เตรียมจะบุกตลาดไทยในอนาคต แม้การแข่งขันที่รุนแรงและภาวะเศรษฐกิจช่วงขาลง ยังเป็นปัจจัยที่ผู้ประกอบการจับตามอง แต่ส่วนใหญ่มั่นใจว่าตลาดฟาสต์ฟู้ดยังสดใส เพราะเป็นธุรกิจอาหารหนึ่งในปัจจัย 4 สำคัญของการดำรงชีวิต และยังมีช่องว่างทางการตลาดให้เล่นอีกมาก ขึ้นอยู่กับใครจะมองเห็น ซึ่งเป็นความท้าทายของผู้ประกอบการแต่ละราย